กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุดทุกคนที่หักแพงช่องแม่น้องน้ำผิงเด้อโดยกะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุดทุกคนเนาะโดยวันนี้พ่อแม่พี่น้องเลยทางสาบุญเนาะ เลยเด้อกะบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเลย เรื่องที่ว่าไปเบียกไปงานนะกะ ผ่านมากะซี ผ่านนู่นผ่านนี่มาเฮ็ดให้คิดแน่กะ เลยแบบว่า อยากอยู่เฮือนอยู่ซานอยากทายดินกับลูกพ่อแม่พี่น้องเลยพอ มีรอยยิ้ม จากลูกเฮ็ดอะไรลูกอ่ะเฮ็ดอะไรก่อนทุจ้าและ ทุจ้าสบายดีป้าลูกลูกสบายดีก่อนนะด้วย ฮะ แม่ลูกพิงกินยังนะเบิ่งดู เออกินลูกชิ้นบ่ลูก เออใช่ใช่เบิ่งดูหาลูกชิ้นนะ ลอยวะลอยวะลอย อืม ลอยให้แม่บ่นี่นะ ให้แม่ โอ้ ลอย ลอยไปลอยนะซะ ถ่ายกับลูกกะดีอีกแบบนึงพ่อแม่พี่น้องเลยเฮ็ดให้เฮามีรอยยิ้มแล้วก็ ออกจากที่ว่า บ่มีหยังเรื่องให้คิดหยังเครียดนำไปผู้เล่นไปแล้ว อ้าว ไปใช้ลูกไปใช้ ไปโอ้ยอยากออกไปดินอยู่นอกผู้ บ่ไปลูกหล่ะบ่ไปรถมาแล้วมันย่านรถได้ลูก โดยมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทางศูนย์กับบ่มีหยังหลายเนาะสิได้ถ่าย ดิ่นกับลูกกับเต้าอยู่ในเฮือนดิ่นกับน้องน้ำผิง เพราะว่า มียายสำลีเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นบอกว่าอยากเห็นสบุนไทยดิ่นกับน้องน้ำผิงแน่เมื่อไหร่ว่างๆวันนี้เฮาก็ได้โอกาสถ่ายดิ่นกับน้องน้ำผิง โดยอันนี้ก็สิเป็นหน้า ห้านที่เราเคยขายเครื่องมาก่อน อาจจะได้มีแต่ต้นไม้ <laughs> อย่าไปเฮ็ดต้นมะม่วงปะปาจะได้ลูกเอ้ยพอหายได้นี่ ป้าไปดินกับป้าป้าไปดินตูบป้า ไปดินตูบป้าลูกป้า นี่ มีต้นไม้เต็มเลยหน้าเฮือนของเจ้ากับลูกเอ้ย ปลูกไว้ ถ้าว่าก็ได้ขายเครื่องขายของก็จะได้ปรับปรุงใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะไป ไปบัดนี่ ไปเลย เย่เย่ อ่ะ มาทางปากเด้อลูกเด้อ มันทางปากเด้อใช้เอื้อยได้ใช้เอื้อยได้พูดเอื้อยพูเห็นบ่เอื้อยพู เห็นบ่ เห็นบ่เอื้อยตกแล้วลูก บ่เอาลูกหล่ะบ่เอาบ่เอาผูไปบ่เอื้อยป้าพูดบ่เอื้อยดู อืม อย่างทางสบุญก็ส่ง น่ะพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ก็มาแต่เวียกเนาะมาแต่เวียกกับบ่มีอย่างไร กะทั้ง เอฟ ซี กะถามมาหลายพ่อแม่พี่น้องเลยทั้งมาทั้งเฟซแน่ ทางคอมเมนต์เนี่ยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย คือเรื่อง แบบนี้ทางสบุนบ่ขอตอบเลยเนาะ เพราะว่ามัน ต่างคนต่างให้เกียรติกันคนที่ว่าเฮ็ดงานแต่เฮาเฮากะทั้งพี่กะ พี่ทั้งพุ่นกะ ผู้คนฮู้จักกันนะนะพ่อแม่พี่น้องเลยแต่บ่ขอเอ่ยชื่อแต่ว่าที่เพิ่นทักมาถาม ว่าอยากได้คำตอบจากเฮาว่ามันเป็นจังไดเรื่องราวเนาะ มันคือ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาสะบุญเพิ่นน่ะ มันเฮากะตอบบ่ได้ คือทางเบาเตียงเพิ่นออกมานั่งเว้ามื้อเช้านี่แหละ เฮาบ่เคย คิดแบบนั้นแล้วก็บ่เคยเบียกเบียดแบบว่าหยังบ่เคยแบบว่า สิ สิผิดกันบ่เคยเว้าให้กันแบบว่า ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกอะนะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็ นอกจากเขาสิมาเว้าของเฮาก่อนเว้าใส่เฮาก่อนแล้วเฮาจึงได้นั่นแต่นี่เฮาก็บ่ได้มีหยังโดดมานี่ทาง เอฟ ซี ก็ถามมาอยากให้สบุญออกมาชี้แจงให้ว่าเว้าสู่ฟังแน่มันเป็นเรื่องจังใด มื้อนี้ทางสบุญก็ได้เข้าไปหาเนาะเข้าไปหาแท้ทางแม่น้องมวยแต่ว่า ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งคลิปจบก็คือเพิ่นสิฮู้แต่ว่า ทางทางสบุญนี่ทางแม่น้องมวยเพิ่นน่ะอยากเว้าเรื่องที่แต่ว่าทางสบุญโจะ บ่บ่ขอเว้าบ่ขอบ่ขออันให้ออก ในช่องเฮาเนาะเพราะว่าเฮามาเรื่องที่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดสำมะโนครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้มา ที่สิ ก้าวก่ายงานของคนอื่นแล้วก็ สิมาเว้าเรื่องของนั่นได้แบบว่า เฮาก็ฮู้อยู่ว่า ผิดถูกอะนะเฮาก็เลยบอกว่าบ่อยากเว้าอย่างหลาย ทางทางคือทางสบุญนี่รับผิดชอบเรื่องงานพาน้องแล่นวัดนั่นแดนนั่นนะแดนสัมมโนครัวเฮาก็เข้าไปถ่ายรูปเพิ่นมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ถามหยังหลายว่ามันเป็นเรื่องจังไดคือได้ ออกมาเว้ากันแบบนี้อะนะ คอมเมนต์ก็มาหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนที่เป็นห่วงแน่ทั้งห่วงเป็นห่วงทั้งน้องเพิ่นแน่ทั้ง ไอ้สองฝั่งสองฝ่ายแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันสิผลเสียแบบทั้งทีมงานเฮาบ่ ก็ถามว่าผลเสียบ่มันก็เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังอะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ขึ้นกับ ความพอใจของคนเนาะ เฮาก็บ่อยากเว้าหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เลยว่าขอบ่ได้ขอบ่ออก ความคิดเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ้ยเอ้ยดูลูก จ้าเอ เอพัดเมื่อแล้วเพิ่นอะ หายใจ เอพัดเมื่อแล้ว ห้องกิกกิกเลยห้องคน แต่คนหูจัก วันนี้ก็ จะได้ขอโทษขออภัยเนาะที่บ่ได้ออกมาแบบว่าเว้าตรงๆ แต่ทางเฮาขอ ดิ่งกับลูกมานี่ขอมีความสุขกับน้องน้ำพิงโด้ยลูก อยากบ่ อยากได้เฮ็ดอะไรอยากนะทุจ้าได้ จ้ามองงาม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  จ้าก้มหัวลงสิได้ลูก เฮ้ย เอออยากกินน้ำอยากกินน้ำนะทูจ้า ไปลูก ไปไปไปตู้เออไปตู้เอิญใช่ป่ะ อืม ไปกินน้ำบ่ น้ำมาน้ำแม่มาเปิดมื้อเช้าไอ้แนน อ๋อกินบ่นี่เจ้าก็เสมากก็ได้ลูกเลยนี่ บ่แม่แม่บ่แม่ล้างขี้ปุ่นกันลูก อ่าอ่าโอเค โอเคยิ้มบานดู ยิ้มบานให้ป้าลุงดู นี่ หมายเลขสิบเอ็ดของเราทองมีเพื่อนพี่น้องเลย คือสบุญเฮ็ดงานกลับมาไม่เมื่อยเพื่อนพี่น้องเลยกำลังใจสบุญขึ้นน้องน้ำผิง คือมาไหนคือไอ้หิวข่าวด้วยอย่างก็ได้แต่ นี่คนเด็ก ที่สบุญแล่นหา คือน้องน้ำผิงคนเดียวที่ว่า บรรดาที่ว่าเฮ็ดให้สบุญมีกำลังใจสู่ชีวิตต่อไปแบบว่าเจออุปสรรคเรื่องหยังก็แล้วแต่นะเรื่องแบบว่า ให้เฮาเครียดบ่เรื่องที่ว่าสิเก็บมาใส่สมองบ่ กะทางสบุญนี่เวลาเครียดๆสบุญสิเปิดคลิปน้องน้ำผิงเบิ่งแบบคลิปที่ว่าเฮาหยอกเฮาหยังกับเพิ่นแล้วก็รอยยิ้มรอยหยังเพิ่นยิ้มใส่ให้เฮาอะนะกำลังใจคือน้องน้ำผิง ที่สบุญสู่ชีวิตอันสู่คุมื้อนี่ก็บ่ทองมีอะเนาะ แม่นบ่เรา แม่นบ่ ฮะ ว้าย อ้าย ว่ะอุ้ย อุ้ย พิงไอ้แพงแม่ดูล่ะแพงแม่ดูไปดูไว้ มามาแพงแม่หน่อย
งำ
เอาพิงแพงแม่อยู่บ่แพงแม่ดูจุบแม่ดู มาดูไว้ ไปไป น้องนายพิงแพงแม่นะโอ้ อืมอืมอืม มาจุบแม่ดู อุ้ย อุ้ย ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งหน่อย ลูกยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งหน่อย ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยไว้ ยิ้มหวานให้พ่อตู้อยู่ไม่กาเบิ่งหน่อยไว้นี่ ท้องตีบเอ้ย <laughs> นั่งนิ่นอยู่กับตูบพ่อแม่พี่น้องเลยทางวัดทองมีเพิ่นกลับไปโหดต้นไม้อยู่ในสวนพุ่นเนาะ สวนทบุญก็เคยถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่สวนที่ว่าเพิ่นปลูกต้นไม้แต่ว่าบ่ค่อยงาม อยู่สวนนอกพุ่นเนาะอยู่ทงไร่ทงนาพุ่นแหละถ้ามีโอกาสก็สิ <coughs> ไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่า ทางวัดทองมีเพิ่นสิมาปลูกต้นไม้ปลูกผังแบบพวกต้นไม้ต้นหยังแต่ว่าดินมันบ่ค่อยงาม ดินตัวที่แม่เพิ่นไอ้ ไว้อะเนาะ โน้ลูกละมาแม่เอาให้มาลูกมาใช้ใช้ใช้มันตกอยู่ใช้ลูก ฮะ เจ้าจะไปใส่
บอเลย
ไปใส่ อุ้ย นี่ยังบานด้วย อืมอยากลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ความดื้อของคนความซนของคน <laughs> เกือบกระลุดไม่รุดแล้วลูกเอ้ยน้อยกว่าตีนนะนี่ สื่อใหม่นะลูกเด้อ ผมไม่ใช่ใหม่เบิ่ง เกือบรุดตีนเพิ่น <laughs> เบิ่ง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 เอ้ยเร็วเย่เย่ เย่เย่ อ่ะพ่อแสดงบรรณาให้พ่อให้ป้าลุงมึงเลยเจ้าแด่บรรณาพ่อนะแสดงบรรณาซะ เออ พ่อแสดงบรรณาบ่ ไปใช้บัตรนี่ ไปใช้ ฮะ มึงแน่นะหกซ้ำลูกเอ้ย ต้นไม้ก็ไม่ได้เป็นระเบียบเอ้ยน้ำน้ำ น้ำน้ำ ใจ ใจ วันนี้ขอ จัดเต็มกับลูกพิงหนึ่งวัน อ่ะกลับไปกลับมา นี่กลายเป็นดินบล็อกที่เดือจากที่กำแพงนี่กันเนาะ เดี๋ยวว่าไปก่อตู้ก่อตู้เก็บจานเพราะว่าห้องเฮาบ่มีตู้ใส่จานหยังบ่มีเฮือนครัวแต่สิก่อตู้ เอ้ย เอ้ย ว้าเกิดมานำไปเถอะลูก เอ้ยอ่ะ ไป ไป กูไปมาน่ะเอ้ยมาน่ะ เฮ้ย เห็นบ่ เห็นบ่เอ้ยมาเห็นบ่ รถไฟได้มาน่ะ รถไฟมาลูก น่ะเอื้อยน่ะเห็นบ่เอื้อยน่ะคนนั้นน่ะ เอื้อยไปแล้ว ฮะ เฮ้ย เก็บถิ่มไหมลูกไปเก็บถิ่มแม่มันเฮียนะเก็บถิ่มเลยอย่าอีหล่าอย่าเก็บกินเด้อเก็บถิ่มนะลูกเด้อแกงถิ่มดูเออ โอ้เอาเคเคเก่ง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  เก่งเก่งตบมือด้วยคนเก่งให้ได้คนเก่งอ่ะหืม ใช่ อ่ะขี่ขี่หลังแม่ขี่หลังแม่ไปเบิ่งต้นไม้ปะ เอ้ย <laughs> ขี่มูเลยกอดคอแม่ลูกกอดคอแม่ <laughs> กอดคอแม่แม่กอดคอแม่แม่ไม่ได้ยอมกอดคอง่ายๆเลยพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ย ดื้อ ดื้อลูกนะ ดื้อแห้ง ดื้อแห้ง มายังหนาแม่วะ ไผอย่ารถอย่ารถตกบันไดมานี่พอให้แม่ให้แม่เราได้นี่ พอไม่ได้ให้เจ้าได้พอให้แม่พี่ได้ค่ะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยกับเก๋เอ้ย ใช้กับเก๋ได้ดุ ให้เกียรติได้ให้เกียรติได้บอกมาลุงแน่ ให้เกียรติได้อย่า แมวห้องอะไรแมวนะบ่ แมวห้องอะไรแมวนะ เฮ้ย เฮ้ย ว้ายย่านดีวุ้ย ตัวเองบัดเนี่ย อืมแม่บ่ได้ไปน้ำเด้อยันปุยเด้อ มาเด้อลูกหล่ะมาเด้อมาเด้อ ไปแล้วพ่อพี่น้องเลย น้ำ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 อย่าเหยียบน้ำ มาแล้วไปแล้วกลับมา แต่ว่าเห็นแม่ เห็นแม่นั่งดินอยู่นี่กลับมา จ้าอี จ้าอี เฮ้ยเห็นยังนะลูกลูกเห็นยัง เธอเห็นยัง เห็นจุบดูเห็นจุบดู เห็นยิ้มหวานดู เห็นตาหวานดู เออหล่าแพงแม่แม่บุญแพงหน่าแบบไร ฮะ แม่แพงหน่าแบบไรลูกเห็นชั่วโอ้ไปเลยไปเห็ดแบบบ่ให้ป้าลุงบ่เห็นซ้ำบัดนี่เฮ็ดเพิ่นว่า ดื้อไว้พี่น้องเลยมาแต่เวียกกันนี่แหละ อยู่กับเพิ่น นางเด่นนางหัวกับเพิ่น มาแม่ลูกล่ะ น่ะเกลียนนายซ้ำน่ะ เอาไว้ดูไว้ เอาไว้ ยังไปทางดังพอ จ๊ะเอ๋ <laughs> ให้ ให้ลูกเกิบเกิบชิรุดนะเกิบนะเดี๋ยวชื่อไม่นะเกิบแล้วลูกเด้อ มาแม่อุ้มมา มาแม่อุ้มไปบงเกียนปะ ไปบงเกียนปะลูกปะ บ่ยอมให้แม่อุ้มอีกไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาลูกมาแม่อุ้มไปบงเกียนปะไปบงเกียนปะลูกปะ ไปบงเกียนปะ ปะ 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 มาไม่ดูไว้ ยืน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  ลุงเกียนปะ ให้เกียนเลยบอกว่าลุงนั่นน่ะเกียนน่ะเทิงผุยเฮ็ดย่านอะไรย่านน่ะ ใช่ อุ้ย ลูกพิงย่านไปไหน ใช่อืม แม่บุญแพงหน่าแบบไรดุ ให้บอกป้าลุงดูแม่แม่แพงหน่าแบบไร เฮ้ย แม่แพงลูกพิงแบบไร ให้มา ให้มานะเห็นบ่ เห็นบ่ไปไปเบิ่งเกียนปะ <coughs> เจ็บเจ็บคอแน่เพื่อนพี่น้องเอ้ย มันนี่กะ เพราะว่าอากาศมันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนแล้วมันแบบกลับไปกลับมาอยู่นะ ทางพี่ก็สิเป็นข้างๆเพื่อน กะหกแน่ ให้ลูกใช้ ให้อ่ะอ่ะอ่ะโอ้แม่เปิดลงแม่เปิดลงอย่าลงอ่ะแพงแม่ก่อนเถอะอ่ะจุ๊บแม่แพงแม่ก่อนบ่เห็นไหมให้จุ๊บก่อน มานี่มาแม่จุ๊บก่อน <laughs> <laughs> ยอมเบิด ยอมเบิดทุกอย่าง เจ้าเพิ่นอยากไปเฮ้ยพี่น้องเอ้ย อืมนี่ก็จะเป็นทางหลังบาย ไปก่อนเด้อบาย บายบาย <laughs> เหนื่อย โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสบุญกัน บนมีอย่างไรดิ่นหัวกับลูกสาวคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเลย นี่แหละนั่ง เหนื่อยพากันนั่งดิ่นอยู่ข้างเฮือนนะกะส่วนเพิ่นออกมานั่งดิ่นอยู่นอกย่างดิ่นอยู่นอก สองคนแม่ลูก อยู่สองคนก็มาน้อยมานี่ เฮ้ย พี่มานั่งสิ ไปมานั่งอยู่ไหม อ่ะกินว่าลูกชิ้น โอ้ยเกือบกระดุดตลอดเลย นั่ง อืม ย่อขึ้นสูงเลยเอาอีกว่าลูกนี่เอาอีกว่าลูกชิ้น เอาวะ เอาว่าลอกดิ หืม อ่ะเอาวะ ตุจาก่ะ เออนี่หวาน มาไม่กินเลย อืมไม่ได้แล้วลูกบ่าไม่แรมไม่แรม ไม่ไม่แรมเลยเห็นว่าไม่แรมไม่ใช่ ทางปากหล่ะเออ อืมไม่ทางปากหล่ะลูก ว่าไม่กับทางอยากแล้ว <coughs> โดยลูก โอเค โอเค เออ ไปเลยมานี่ <coughs> ครั้งแรกกับเบอร์วันมา เศร้าเลยเจ็บคอเดี๋ยวไปกินน้ำไม่เติม น้ำตาแว่น น้ำแว่นตา น้องบิวดี้ <coughs> มันได้เสียงแหบๆแน่พ่อแม่พี่น้องเลยบัวกระยองและลูกสาวนันดาขึ้นขี่ขึ้นยางลาย การสำหรับคลิปนี้เนาะทางสุบุญบ่ผิดพลาดประการใดที่ว่าผ่านมากับขอโทษขออภัยด้วยพ่อแม่พี่น้องที่สุบุญบ่ขอตอบ เอฟ ซี ที่เพิ่นถามมา มันมันเป็นเรื่องคนเนาะ มันเป็นเรื่องคนแหละเฮาได้ บ่บ่ขอตอบดีกว่ามีแต่ให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ พัฒนาให้แบบ แบบคิดเอาเองนะแบบว่า มันผู้ใดผิดผู้ใดถูกนะเนาะถ้าว่าเฮาเว้าไปก็มันกลายว่าเฮาเป็นคนที่ว่า เข้าข้างฝ่ายเดียวนะเฮาเลยบ่ขอเว้าดีกว่า ก็เมื่อคืนนี่เนาะก็มีแม่คนหนึง โทรมา เป็นหยัง คือแม่น้องหมวยคือบ่อยู่รอถามประตูซิดหยังนะเฮาก็บอกบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ร่วมกันกับเพิ่นคือกัน เฮาก็ ไอ้ถ้าว่าบ้านเฮาใกล้กันหรือว่าเพื่อนให้ใกล้กันเฮาก็สิฮู้ว่าเพิ่นไปหยังพ่อสิเฮ็ดหยังเฮาก็สิได้ตอบได้เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เรื่องราวเพิ่นเป็นเป็นจังไดเนาะ ก็ขอโทษขออภัยที่ว่าเฮาตอบบ่ได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเรื่องที่ว่าเพิ่นปฏิเสธที่บ่เอานะก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะหยังแต่ทางสบุญขอฟันธงว่าทางทีมงานเฮาบ่บ่ได้บอกทางแม่น้องหมวยบ่ให้รับเอา ดินเนาะ
เฮ้ย
โดย
ว้าย
เอาก็ประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ เดี๋ยวนี่เฮ้ย
อ้าวไปหาพ่อแล้วคุณ
ไม่ทั้งนะฮะ
อ้าว เห็นปลาปลามาแล่นเลย แม่นบ่แม่นบ่พ่อจ้าเหรอ
ไม่เลย
เห็นเหรอเฮ้ย
ไม่ได้นั่นน่ะ
เห็นพ่อมาดีใจเลย
หืม
แม่นหลัดเลย
เดี๋ยวลูกไปไปไปเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาเลยพาเลย
มาลูกมา
พาเลย
โอ้ย ก็โอเคเพื่อนพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะดิ่นกับน้องน้ำผิงกับพ่อสมควรแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามทั้งแม่น้องน้ำผิงเนาะ ขอบคุณขอบคุณนาดาที่คอมเมนต์ถามแล้วก็ตอบมาก็ขอบคุณขอบคุณนาดาเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย ขอมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเนาะที่ทำธุรกิจอย่างก็ขอให้ราบรื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลำลาไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีโดยอ้าวไปหากินรถน้องพ่อเลยนี่ ไปใช้ใช้ สบายดี ยิ้มเลยผมเคยขี่นะ
เออ
เฮ้ยมืดแท้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งใช้ใช้ใช้ มืดเลยโอ้บ่เห็นหน้าทั้งพ่อทั้งลูกเลยบัดนี้
เออสบายดี ว้ายบ่ได้
บ่รู้
เฮ้ย
ป้าป้าป้าสบายดีป้าลุงล่ะ
เบิ่งแล้วดูเลยจะมาทางอันนี้ได้ยันมาอัน
อ่ะสบายดีเด้อฐานียาแต่ป้าป้าป้ามืดเลยหน้าตา
นั้นนะ อ่า